ใบเฟิร์นพิมชนกแถลงครั้งแรกตอบปมเลิกนายณภัทรสาเหตุถอยเป็นเพื่อน วันพฤหัสที่ 11 กรกฎาคม 2567 จากกรณีความสัมพันธ์ของสองนักแสดงชื่อดัง นายณภัทรเสียงสมบูรณ์และใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่แฟนคลับหลายคนยังคงค้างคาใจถึงสาเหตุที่ทั้งคู่เลิกกันจริงๆ วันนี้สื่อมวลชนจับตา ใกล้ชิดไลฟ์สดของใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน สรุปไลฟ์สดใบเฟิร์นแถลงความสัมพันธ์กับนายณภัทรเหลือแค่เพื่อน หลังจากที่ใบเฟิร์นพิมชนกและทีมนักแสดงอัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับละครเรื่องใหม่ล่าสุด ทองประกายแสด ซึ่งได้ทำพิธีบวงสรวงละครไปแล้วเมื่อเช้าณลานหน้าตึก ซึ่งทีมงานและนักแสดงแต่ละคนได้ออกมาให้รายละเอียดข้อมูลตัวละครต่างๆที่ตนเองรับบทในเรื่อง ต่อมาในเวลา 11 โมงใบเฟิร์นก็ได้ขึ้นเวทีตอบสื่อมวลชน เคลียร์ปมเลิกกับนายณภัทรพร้อมระบุสาเหตุที่แท้จริงว่า อย่างแรกอยากจะขอโทษที่ครั้งก่อนอยู่สัมภาษณ์ไม่ได้ เพราะว่าติดงานด้านสภาพจิตใจก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ยอมรับว่าเสียใจมาก แต่ก็เข้าใจมันเป็นการตัดสินใจร่วมกัน เราเลือกที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน เฟิร์นคิดว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราตัดสินใจร่วมกัน เป็นเรื่องที่เราคุยกันมานานแล้วก่อนหน้านี้ เราเข้าใจเลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกันมันยากมากแต่สุดท้ายเป็นเรื่องที่เห็นตรงกันค่ะ เราคุยกันเรื่องนี้มาสักพักแล้ว เราคุยกันจริงๆ เราเจอทุกอย่างเข้าใจกันค่ะ ส่วนเรื่องข่าวลือเฟิร์นไม่ได้เครียดเลย รู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริง ก็ไม่ได้ไปกังวลเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่น เป็นเรื่องที่เราสองคนตัดสินใจกันจริงๆ ก็ให้กำลังใจกันก็เข้าใจ มันอาจจะเจ็บปวดแต่มันเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ก็มีการถามไถ่กันตามปกติเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในอนาคตเฟิร์นไม่ทราบจริงๆ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ในตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้ว ต้องให้ระยะเฟิร์นในการดูแลหัวใจตนเอง เชื่อว่ามันจะดีขึ้น ขอบคุณกำลังใจ หลายอย่างจากครอบครัวผู้จัดการจากแฟนคลับ มันมีความหมายกับเฟิร์นมากๆ เฟิร์นได้แจ้งครอบครัวของนายและครอบครัวของเฟิร์นทั้งสองคน ก็ครบการตัดสินใจและเข้าใจทุกอย่างและ support เราเหมือนกัน การได้เห็นความรักของตนเองในอีกเวอร์ชั่นที่ไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ยังรักและหวังดีเหมือนเดิม เรื่องข่าวไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นสุดท้ายมันกลับมาที่เราเข้าใจกันรักและหวังดีต่อกันและกัน เฟิร์นขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกกำลังใจจากทุกคนมันมีค่าสำหรับเรามากๆ ฉันโอเค ฉันแค่นี้ตามลำดับ เราได้ความรักในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็รักและหวังดีต่อกันได้ เฟิร์นรู้สึกว่าความรักที่เกิดขึ้นแล้ว เฟิร์นมีความสุขนะ จริงๆมันเป็นความสุขนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลย มันก็โตตามเราไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็ดีไปอีกรูปแบบหนึ่ง สุดท้ายก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะสำหรับคำให้การแถลงการของใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ ในที่สุดเธอก็ได้เปิดใจถึงสาเหตุของการจบสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าก็ได้คุยกันก่อนหน้านี้มาแล้วสักพักหนึ่งในที่สุดเขาทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะถอยออกมาเป็นเพื่อนกันค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อได้ยินแบบนี้แล้วเชื่อว่าแฟนคลับทุกๆคนก็คงจะเคลียร์กันแล้วนะคะว่าสาเหตุการตัดสินใจที่ถอยออกมาเป็นเพื่อนกันของทั้งสองนั้นว่ามาจากสาเหตุใดนะคะสำหรับเรื่องบางเรื่องนะคะ บางอย่างเราก็ต้องยอมทนทุกข์ยอมเจ็บปวด เพื่อให้เกิดความสุขในระยะยาวก็ได้นะคะ บางทีถ้าเราดันทุรังเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่ลงตัวกันไม่โอเคในตอนนี้ แต่เราอยากอยู่ร่วมชีวิตแล้วก็ดันทุรังไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง สุดท้ายแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราคาดหวังก็ได้นะคะ แต่ถ้าในตอนนี้เราคิดดีเราตัดสินใจร่วมกัน โอเคเรายอมเจ็บปวดตอนนี้ แต่ในที่สุดเราก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ มันก็คือความสุขในอีกรูปแบบหนึ่ง มันก็ทำให้เรามีความสุขได้ ความรักก็ไม่ใช่ว่าจะจบลงที่การร่วมชีวิตคู่ด้วยกันเสมอไป การเป็นเพื่อนกัน support กันก็เป็นความสุขกันได้นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามข่าวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบจากช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ ถ้ามีเรื่องราวความเคลื่อนไหวอย่างไร ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ